สวัสดีนะครับ ผมชื่อนายชัยกร โสดามา อายุ 16 ปี ปัจจุบันอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนปราจีนราษฎร์บำรุงครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่สำคัญของยุคสมัยนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ การลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ในหัวข้อในฐานะแกนนำเยาวชนด้านสิ่งแวดล้อม คุณมีแนวคิดหรือวิธีการลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในชีวิตประจำวันทั้งในชุมชนและกิจกรรมส่วนตัวได้อย่างไรนะครับ ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเป็นสาเหตุหลักของภาวะโลกร้อน และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ แม้ว่าโลกร้อนจะเป็นปัญหาระดับโลก แต่การแก้ไขปัญหาสามารถเริ่มต้นได้ที่ตัวเราและชุมชนของเรา ถ้าทุกคนช่วยกันปัญหานี้จะไม่ไกลเกินกว่าที่เราจะแก้ไขได้ ซึ่งนำไปสู่ กิจกรรมส่วนตัวที่สามารถลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้
1. ปิดไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ได้ใช้งาน 2. เมื่อไปซื้อของที่ร้านค้าใกล้บ้านให้เดินหรือปั่นจักรยานหรือใช้รถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าไปแทนใช้รถมอไซค์ 3. นะครับคือการใช้ถุงผ้าหรือแก้วน้ำสแตนเลสแทนถุงพลาสติก และแก้วพลาสติก และต่อมานะครับคือกิจกรรมในชุมชนที่สามารถลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะครับ
โดย1นะครับส่งเสริมวัฒนธรรมการลดคาร์บอนนะครับ โดยมี จัดเวิร์กช็อปให้ความรู้เกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนะครับ และวิธีการลดคาร์บอน ต่อมาก็คือ เราจะสร้างเครือข่ายเยาวชนสิ่งแวดล้อมเพื่อขับเคลื่อนโครงการในชุมชนนะครับ และจัดกิจกรรมวันปลอดรถเพื่อ ลดการใช้พลังงานฟอสซิลก็คือแบบในวันนั้นจะไม่มีรถสักคันเลยครับ เราจะ ใช้ รถไฟฟ้าแทนเดินเอาปั่นจักรยานเอาประมาณนี้ครับ และต่อมานะครับอย่างที่ 2 ก็คือเราจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ 1ก็คือเราจะผลักดันสวนสาธารณะ พื้นที่สีเขียวและต้นไม้ริมถนนให้มากขึ้นนะครับ และจัดโครงการปลูกต้นไม้ 1 ต้นต่อ 1 ครอบครัวครับในชุมชน และเข้าร่วมกิจกรรมฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรมพื้นที่ใกล้เคียงครับ เอาละครับ แล้วก็มาถึงอย่างสุดท้ายกันแล้วครับ โดยผมจะทำการจัดการขยะอย่างเป็นระบบนะครับ โดยรณรงค์ให้มีศูนย์การแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของสิ่งของนะครับ คัดแยกขยะในชุมชนเพื่อให้การรีไซเคิลมีประสิทธิภาพครับ และสนับสนุนโครงการขยะแลกไข่หรือขยะแลกแต้มเพื่อสร้างแรงจูงใจในการ แยกขยะนะครับ
ครับจากที่ฟังกันมานะครับผมว่าทุกคนอาจจะคิดว่าปัญหาโลกร้อนเนี่ยครับเป็นปัญหาของอนาคต แต่จริงๆนะครับ ถ้าเรายังไม่แก้ไขปัญหาตอนนี้นะครับ อีก 10 หรือ 20 ปีนะครับ เราจะไม่สามารถฟื้นฟูโลกได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำข้อมูลดีๆนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ